สวัสดีค่ะช่องเอ แม่เพียว ชาแนล ค่ะ เบิ่งแม่เพียวสิให้มาเบิ่งไอ้มักพูกมักถั่วค่ะมักถั่วฟักยาวค่ะกำละสิบบาทค่ะแม่เพียวซื้อมาตะกี้ก็ลืมถ่ายตอนที่ว่าเรามาขายอยู่หน้าบ้านแม่เพียวก็รีบ เพราะเวลา มันนักค่ะของหลายอย่างเรามาขายค่ะเราปั่นจักรยานค่ะยายนี่ เบิ่งค่ะท่านผู้ชมมาชมกับแม่เพียวด้วยเบิ่งนี่ โอ้ยเนาะสิบบาทเบิ่งนี่ค่ะสิบบาท ถ้าเป็นพวกแม่ค้าที่ซื้อต่อแกก็ น่าจะ แบ่งได้อีกค่ะนี่ได้สองกำพุ่นแม่เพียวซื้อเนี่ยกำละสิบบาทสี่กำนี่สามสิบเลยค่ะท่านผู้ชมสามสิบบาทค่ะนี่ ยายนี่ นี่นะคะอันนี้ก็ นี่ ตัวนี้เนี่ยแถมค่ะท่านผู้ชมแถม <laughs> แถมนะคะนี่แถมนะนี่ แถม โพดโพแล้ว มักถั่วนี่ แม่เพียวกับมักแบบนึ่งค่ะแล้วก็กินกับเอข้าวปุ้นค่ะข้าวปุ้นน้ำปลาแดกน้ำเอกะทิแบบนี้ค่ะแม่เพียว เป็นอีแนวที่แม่เพียวมักแม่เพียวก็จะซื้อแบบนี้ค่ะแล้วก็จะใส่ตู้เย็นไว้ลูกชายเพิ่นก็มักตำค่ะท่านผู้ชม ตำสามสี่หน่วยนี่ก็อิ่มแล้วค่ะใส่ข้าวเหนียวค่ะนี่สามสี่หน่วย สี่กรัมสี่กรัมบิ๊กบิ๊กนี่สามสิบบาทหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมหาซื้อบ่ได้เลยเด้อ หาซื้อบ่ได้แล้วเบิ่งนี่ โพดโพแล้ว เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะท่านผู้ชมอีหลีเด้อ ยาว ใส่ ยาวกว่าแม่เพียวเบิ่งนี่ <laughs> พอลึกพอล่ำ กำละสิบบาท สิบบาทสิบบาทนะคะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆสิบบาทนะคะ สี่กำสามสิบบาท หาไม่ได้แล้วค่ะเจ้านี้ค่ะ หาบ่ได้แล้วมักถั่วฝักยาวนี่สิพัดสิ สิพัดเพชรหรือสิตำสิอย่างได้เมื่อค่ะกินนี่เป็นผักจ้ำจ้ำแจ่วก็ได้ค่ะแจ่วมะเขือเทศได้หมดนะคะ สะออนค่ะสะออนสะออนสะออนโพดโพหมักโมหมักแตง ซื้อได้ที่ไหนคะสามสิบบาทต้องสี่กรัม ซื้อไม่ได้นะคะ ซื้อไม่ได้จริงๆเด้อ ถั่วนี่ กดกดกดสีแดง แม่เพียวก็เลือกแต่ตัวที่ อ่อนๆนะคะอ่อนๆได้นี่เดี๋ยวจะแช่ตู้เย็นไว้ค่ะอ่อนค่ะอ่อน ได้กี่เส้นนั้น สิบบาทหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกโอ้ถ้าเป็นแม่ค้าเขาแบ่งขายบ่แม่นเขาได้ กำหนึ่งเนี่ยบ่แม่นเขาได้แล้วนั่นผมบ่พี่
อยู่เขาก็ซื้อสองกำเขาก็แบ่งเป็นสามกำเลยเนาะ
เออเขาทำกำละห้าบาทเขาก็ได้กำไรได้พี่ดีเนาะมัดหนึ่งบ่แม่นได้ยี่สิบบาททนบ่เนี่ย ถ้ากำละห้าบาท โอ้ได้เยอะจริงๆค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็ห้ากำหนึ่งนี่ก็ กำหนึ่งจะได้กำไรประมาณสิบบาทนะคะนี่ กำหนึ่งเพราะว่ายายทำเยอะมาก ทำเยอะจริงเดี๋ยวแม่เพียวจะนับก่อนเด้อว่าโอ้ตัวนี้ยิ่งเยอะตัวนี้นะโอ้ แล้วแต่ปุ่มใส่ปุ่มใส่บ่ได้นับฟักมาเลยเด้เนาะพี่เนาะ นี่ ตัวนี้หันจับจนบ่หุ้มค่ะท่านผู้ชม บ่หุ้มเลย นี่สองอันนี้จับบ่หุ้มเลยสองอันนี้ ตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยไม่เพียวนับก่อนเด้อ กี่ฝักเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเส้นค่ะท่านผู้ชมตัวนี้นะยี่สิบห้าเส้น ปาด โพดโพ โพดโพแล้วจะกินอะไรจังเมิด แม่เพียวก็จะมีเมนู ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดเนื้อหมูใส่ ถั่วฝักยาวค่ะตอนเย็น แล้วก็สักพักก็ สักพักก็จะ กินกับขนมจีนค่ะซื้อขนมจีนน้ำยาแล้ว ยี่สิบบาท กินซื้อแล้วนะคะยี่สิบบาทเดี๋ยวสายๆแม่เพียวก็จะกิน ยี่สิบบาทแล้วก็ น่าจะผัดเผ็ดผัดเผ็ดถั่วฝักยาวตอนเย็นแล้วก็ จะมีเมนูอีลวกแล้วก็จ้ำแจ่วค่ะจ้ำแจ่วมะเขือ เผามะเขือเทศนี่แหละค่ะจะจะนึ่ง แฟนบ่มักนึ่งแม่เพียวบ่มักลวกค่ะมักลวก เดี๋ยวติดตามนะคะว่าเพิ่นสิได้เมนูอย่างแน่ค่ะแต่ประการแรกลูกชายมาลูกชายต้อง มาตำอยู่แล้วค่ะนี่ เพิ่นก็มักกินค่ะ เด็กน้อยนะ เมนูแรกก็ต้องตำ ซื้อไว้ให้ลูกนั่นแหละค่ะ ลูกก็ยังบ่ตื่นอยู่ค่ะลูกก็เด้ ปิดเทอมกับบ่อยากกวนเขาค่ะท่านผู้ชมเขาก็เรียนเหนื่อยเนาะ ให้นอนเต็มที่พักผ่อน นี่นะคะ สะออนนะคะสะออนสะออน สะออนเนาะ ถั่วโห้ย โพดโพ แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงจะว่ากันนะคะช่องใหม่หัดทำค่ะขอบคุณค่ะ